สวัสดีครับวันนี้น้องยูจะมากินมาม่าไข่เค็มกับข้าวแล้วก็ขนมเลให้ดูนะครับ เชิญดูได้เลยครับ น้องยูกินน้ำสไปซ์
สวัสดีครับ วันนี้น้องวายุเนาะกินมาม่ากินมาม่าแห้งเขาขอกินมาม่าแห้งกับไข่เค็มแล้วเอาเขาขอข้าวด้วย ก็เลยให้เขาแล้วก็เอาเล เอาเลมากินด้วย
เอามาทำเป็นวงกลม
<laughs> อ่า เอามาจัดแต่งจานแล้วก็กินไปด้วย
อ่ะฮะน้องกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
อืม กินเลแทนผัก <laughs>
กินกรอบๆแทนผัก
อ่า น้องวายุไม่ค่อยกินผักชอบชอบไม่ชอบเลยผักอะ
น้องเอานี่ ดู
เอาเลกินกับมาม่า น้องวายุกินน่าอร่อย ยายนึกกลืนน้ำลายเลย วันนี้ทอดไก่ป๊อปให้เขาเนาะ ซื้อเกล็ดขนมปังมาก็ทอดรอเขากลับจากโรงเรียน ในเย็นมืดตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้ว น้องวายุขอกินมาม่ากับเลแล้วก็เอาข้าวด้วยก็เอาไม่เป็นไรจัดให้ กินเลด้วย ดังก๊อบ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 เลย ยายก็นั่งกลืนน้ำลาย เห็นน้องวายุกิน
เพราะหนูกินน่าอร่อย ใช่ไหม
<coughs> ใช่ น้องวายุกินนะอร่อย ยายเลยกลืนน้ำลายแทนเลย ทั้งที่ยายก็กินไก่ป๊อปอิ่มแล้ว <laughs> เอ้ย พอเห็นเขากินเราก็กลืนน้ำลายตามอีกแล้ว หนูคำใหญ่เกินลูก เดี๋ยวติดคอลูกไม่เอา
เนี่ย
อย่าคำใหญ่เกินลูก เคี้ยวละเอียดนะ ไข่เค็มหมดแล้วเหรอ
หนูหนูแค่ไม่กิน
เอา
อยากขอกิน
อืม เคี้ยวละเอียดนะครับ
ครับ
อืม เขาบอกขอถ่าย ขอให้ยายถ่ายคลิปให้เขาหน่อย เขาจะกิน เขาจะกินมาม่า
เพราะว่ามันดูน่าอร่อยมาก
ก็เลยอาถ่ายให้ อืม ไปโรงเรียนมาวันนี้หิวแย่เลย ค่อยๆกินนะลูก น้ำสไปซ์มันหวานนะ อืม จะติดคอลูก มาม่ารสเผ็ด เขาก็เลยกินน้ำสไปซ์ เพราะสไปซ์มันจะมีรสหวานเนาะ เขาขอกินสไปซ์แทนน้ำเปล่า <laughs> เขาจะได้ไม่เผ็ด อืม น้องวายุกินน่าอร่อยมากเลย กินแบบไม่คุยเลยเหรอ
ถ้าเรายังหิวมาก
เอาไปโรงเรียนก็คือจะเล่นกับเพื่อนๆเนาะ กลับมาก็เลยจะหิว ค่อยๆกินครับ อย่าติดคอนะลูก ค่อยๆกินลูกไม่เอา ค่อยๆลูก น้ำสไปซ์มันก็จะหวาน จะ มันจะทำให้ติดคอง่าย ก็จะประมาณนี้เนาะอยู่กันตายายหลานเนาะก็จะอยู่กันอย่างนี้แหละส่วนคุณตาเขาก็จะมีธุระของเขาเขาไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกเขาก็จะไปของเขา ธุระของเขาก็ส่วนใหญ่ก็ยายหลานก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้เนี่ย เช้ากลางวันเย็น ถ้า เสาร์อาทิตย์แล้วปิดเทอมก็จะเนี่ยป่วนกันอยู่สองคนยายหลานนี่แหละ ทั้งวัน พอยังลูกหวัดดีเร็ว
ไม่เอาไม่จะกินให้หมด
หมดยังลูกเลหมดยังอะ
ยังอ่ะ
อ๋อก๊อบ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 เลยอะ อ้าวแล้วไข่เค็มก็ไม่กินละลูก
กินคำสุดท้าย
เอากินคำสุดท้ายอีกมีการเอาไว้กินเล่นอีกอือหือ อะไรมาสวัสดีค่ะ <laughs> แม่แม่เดี๋ยวยายวางแล้วนะยายสวัสดีก่อนแล้วนะ โอ้ยยายก็หิวอ่ะเห็นน้องวายุกินยายก็หิวแล้วอ่ะ
คำสุดท้าย
เอาคำสุดท้ายไข่อ้ำอ้ำเลย ค่อยๆเคี้ยวลูกเพราะไข่เค็มจะฝืดหน่อยนึงตรง ไข่แดงอ่ะมันจะฝืดค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคอลูกไม่เอา ค่อยๆค่อยๆกินค่อยๆกินน้ำด้วย อืม อืมน้องวายุกินจนหมดเหมือนกัน เต็มกำมังเลยนะรวมๆแล้วก็โอ้โหหนึ่งกำมังเต็มๆโอ้ยหมดเลย
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องวายุด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องวายุเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องวายุด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบาย